ครัวคุณต๋อย ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อยครับ
ขอบคุณมากครับ
เราเจอกันแบบนี้เป็นประจำครับ ถามท่านผู้ชมทางบ้านเลย เย็นนี้เตรียมทำเมนูอะไรรับประทานกัน
จริง ถูกต้อง
นี่ นะอย่าบอกนะครับว่าอะไรก็ได้ เพราะว่าเวลาที่ถามการอะไร อะไรก็แล้วแต่คุณอะไรก็แล้วแต่คุณ
เออเออเออนี่เป็นปัญหามากเลยนะ
เลิกคิดเลิกตอบแบบนี้จะต้องมีจุดหมายปลายทาง ถ้ามองไม่ออกจุดหมายปลายทางอยู่ไหนครัวคุณต๋อยชี้นำได้
ใช่ครับแล้วก็พอจบรายการนะครับก็ยังมีเวลาเพราะว่ามันยังมีตลาดบ่ายๆไปหยิบจับซื้อของแล้วก็มาทำกินหรือถ้าไม่ทัน
ครับ
วันรุ่งขึ้นก็ได้
ใช
เง
่
ยใช้ได้สองคนนี้ใช้ได้อีกแล้ว
ถูกไหมฮะ
อืม
ครับ
อันนี้ใช้ได้
ถ้าเราอยากกินอาหารทะเลซีฟู้ดเรานึกเย็นนี้เราอยากกินซีฟู้ด
ปั๊บ
เริ่มออกเรือตั้งแต่บ่ายนี้เลยนะฮะ
อ๋ออันนี้อันนี้นี่ไงนี่ไง
นี่ไงนี่ไง นี่ไงเห็นไหม
อ้าว
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เห็นไหม
ทำไมอ่ะ
มันนั่นเขาใช้ใช้มันจะดีอยู่แล้วตอน
มันจะดีอยู่แล้วเชียว
พี่เข้ามาโอเคมากเลย
แรกแรก ตอนแรกแรกเลยก็ดีอยู่แล้ว
ก็ออกเรือไปจับก่อนไงเราต้องการสดสด
เฮ้ย
รับสายดีกว่าครับ
จดหมายจดหมาย
สวัสดีครับพี่พี่
จะไปจับสดๆคิดเอาก็แล้วกัน
พี่พี่ๆทั้งสี่ฟังผมบ้างสิครับ
ได้
ฟังแล้วขอโทษ
ได้ได้ได้
พี่พี่ๆทั้งสี่ทำงานได้ดูดีมากครับ
ขอบคุณมากครับ
อืมขอบคุณครับ
และสนุกสนานมากครับ
ครับผม
ครับผม
ทำให้ผมมีความสุข กับเพื่อนๆและที่ออฟฟิศ
อืม
อันนี้ขออนุญาตตอบตรงนี้นิดเดียวได้ไหมครับการจะทำงานให้สุขและมีความสุขสนุกสนานอย่างรายการเรามีเคล็ดลับอย่างเดียวเท่านั้นเอง
ผมกับ ฮะ คือ
ไร้สติครับท่านผู้ชมไร้สติ
จริงใจจริงใจ
เอาจริงใจเหรอ
จริงใจแต่ไร้สติ
จริงใจจริงใจ
ผมว่าไร้สตินะฮะ
จริงใจแบบไร้สติไง
จริงใจแต่ไร้สติ
เออไร้โอเคครับ
อ่า ผมกับเพื่อนๆที่ทำงานติดรายการนี้งอมแงมเลยครับ
ขอบคุณครับ
กำลังดูสนุกสนุกอยู่จู่ๆไอ้หมายเพื่อนผมก็โทรมาหาผม
เอา
หมายบอกว่าเฮ้ยไอ้โรด ข้ารออยู่ที่อยู่ร้านเจ๊เอง
อ๋อเจ๊เอง
เออรีบโดดงานมาหาข้าเดี๋ยวนี้เลยข้าเดือดร้อนมากเลย
เอา อ๋อเดือดร้อน
ถ้าไอ้หมายเดือดร้อนผมผมต้องไปครับ
ต้อง
เพราะมันเป็นเพื่อนรักผม
โอ้
ไม่ได้
อืม
เออผมก็บอกว่าเออรอที่นั่นแหละเดี๋ยวข้าไป
อืม
เดี๋ยวนี้เลย
เดี๋ยวเอง
อืม
พอไปถึงร้านเจ๊ผมงงมาก
ทำไม
คือ ขวดเบียร์เกือบสิบขวดที่วางอยู่บนโต๊ะ
เฮ้ย
ไอ้หมายมันยกเบียร์ซดอย่างกระดื่มน้ำครับ
ไม้
โอ้โหไม่ดีไม่
เฮ้ย
พูดง่ายๆถ้าพูดภาษาเพื่อนๆคือเมาอย่างกับหมาเลยครับ
ดี
เออไม่ดีโถ่ไอ้หมายเอ้ย
ผมก็เดินเข้าไปจับบ่ามันแล้วบอกเฮ้ยค่อยๆพูดค่อยจา
เออ
หยุดดื่มก่อนเองมีเรื่องอะไรบอกข้าดิ
เออ
หมายก็บอกว่า อืมกูอกหัก
เอาโถ่เอ้
โอ้โห
ย
อกหักอกหักกูอกหัก
เออ อ๋อ เออใจเย็น
ขอสาวแต่งงานเขาก็ปฏิเสธกู
โอ้โหนี่เดี๋ยวขอนิดเดียวนะครับไอ้หมายเอ้ยมีบางคนเอาแหวนไปให้เลยแล้วเขาไม่เอามีมาแล้วเออ
เออ
เออ
อ่าต่อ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 
นั่นแค่จะคิดนี่
ต่อ
ผมก็บอกเฮ้ยสาวที่ไหนมันกล้าปฏิเสธเองวะ
เออ
เออ
ทำไมเองไม่บอกไปว่าพ่อเองอะรวยเป็นพันพันล้าน
อ๋อ
แถมเองก็เป็นลูกคนเดียว
เออ
ไอ้หมายยกเบียร์คนสุดท้ายยก แล้วบอกว่าใช่ไง ก็กูบอกไปแล้วไงว่าพ่อกูรวยเป็นพันล้าน
เออ
มันก็เลยไปแต่งงานกับพ่อกูไง
โอ้ยโอ้ปวดใจ
ว้าย
โอ้โห
อ๋อนั่งเมาเนี่ยเสียใจแฟนไปแต่งกับพ่อ
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้อย่างนี้บอกตรงว่าหมาย
โอ้โหอันนี้ เออ
หมด
เฮ้ยข้าก็ช่วยเองไม่ได้
หมด
จนปัญญา
หมด
เออ
จนปัญญา
เฮ้ยมันเป็นล้อกับ
โอ้
อย่างนี้ไม่ไหว
เอ อตายแล้ว
ย
อย่างนี้ไม่ไหวจะไปไหนหมายพาไปเที่ยวเหอะ
เออ
หมายบอกว่าผมจะไปปราจีนบุรี
เออเออเออ
ปราจีนบุรีมีอะไรอร่อยบอกผมหน่อย
เออเออเออ หมายเว้ย ในเมื่อเขาไปทางที่ดีเขาแล้วเขาเลือกกันอย่างนั้นแล้ว
เราไป
เขาไปทางหนึ่งเองไปอีกทาง เองเชื่อข้าเองไปปาจีนเถอะ แล้วถ้าไปปาจีนไม่ไปร้านนี้
ถือ
ถือว่าผิด
ร้านสุกี้คลองรั้งจังหวัดปราจีนบุรีนะครับเข้าจังหวัดปราจีนบุรีนะครับให้มุ่งหน้าไปที่อำเภอศรีมหาโพธิ์โดยใช้ทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สี่ พอเห็นธนาคารไทยพาณิชย์ด้านซ้ายนะครับก็ให้กลับรถจากนั้นก็วิ่งต่อไปอีกประมาณห้าร้อยเมตรก็จะเจอร้านสุกี้คลองรั้งอยู่ริมถนนด้านซ้ายมือ มาอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีถ้าไม่กินสุกี้ทะเลแห้งที่ร้านสุกี้คลองรั้งถือว่าผิด ร้านนี้ขายมาแล้ว ยี่สิบเจ็ด ปี โดยเริ่มจากคุณผ่องศรีสวยดีซึ่งทำกับข้าวไม่เป็นเลย เธอมีอาชีพเลี้ยงไก่ขายแต่ต่อมาสงสารไก่ไม่อยากส่งไปโรงเชือดก็คิดจะเปลี่ยนอาชีพ เลยหัดมาทำสุกี้ขาย ฝึกทำจนได้สูตรเฉพาะตัว พอทำขายก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากจนถึงปัจจุบัน ถ้ามาอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีไม่กินสุกี้ทะเลแห้งที่ร้านสุกี้คลองรั้งถือว่าผิด วิธีทำนะครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันพร้อมน้ำจิ้มสุกี้ตามด้วยวุ้นเส้นพอร้อนได้ที่ก็นำปลาหมึกกุ้งที่ลวกแล้วเนี่ยใส่ลงไปตามด้วยไข่ดาวหั่นเป็นชิ้นๆจากนั้นผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วใส่ผักกาดขาวต้นหอมและขึ้นช่าย ผัดจนสุกก็เป็นอันเสร็จเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดครับอันนี้เป็นเคล็ดลับอยู่ที่น้ำจิ้มเลยเพราะที่นี่จะใช้น้ำจิ้มสดหมายความว่า ตัวน้ำจิ้มจะไม่โดนไฟเลย ส่วนไข่นะครับจะไม่ตอกลงไปจะทอดเป็นไข่ดาวแล้วหั่นเป็นชิ้นๆจะได้ความนุ่มๆดึงๆของไข่ดาว ถ้าจะอร่อยครบสูตรต้องกินคู่กับหมูสะเต๊ะจะเด็ดสุดสุกี้แห้งจานละห้าสิบบาทร้านสุกี้คลองรั้งอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีเปิดแปดโมงจนถึงสี่โมงเย็นวันนี้เสิร์ฟตรงหน้าเลยครับ
นี่เลยฮะ และอันนี้อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นซะก่อนนะอยากจะชมทีมงานเลยแล้วก็ชมความละเอียดรอบคอบของการทำงานในครั้งนี้ขอชมออกรายการเลย
ครับ
ท่านผู้ชมสุกี้แห้งท่านผู้ชมดูจานแรกก่อนเลย
ครับ
จานแรกที่เห็นอยู่นี่นะครับอันนี้เป็นสุกี้แห้งจริงๆท่านผู้ชมเห็นไหม เห็นไหมฮะ แล้วพอมาเขาทำทีมงานเขาตั้งใจนะฮะเลยต้องบอกนี่ จานต่อมามันเป็นสุกี้แห้งออกไปคลุกคลิกนิดนิดนิดเห็นนะไหมเห็นนะเห็นนะและอันสุดท้ายเป็นสุกี้แห้งคลุกคลิกจริงๆเลย
อืม น้ำเยอะหน่อย
พอน้ำจะเยอะเลย
มีน้ำเลย
อ่า
อันนี้เด็ดมาก เวลาเราไปเราเรียกร้องความต้องการอย่างนั้นได้ด้วยเลย
ใช่แล้วบอกว่าเฮ้ย เอาสุกี้แห้งแต่ขอน้ำคลุกคลิกหน่อย
คลุกคลิกคลุกคลิกอ่ามันจะได้อย่างนั้นแต่ที่รสชาติท่านผู้ชม
อ่า อืมคลิกแล้วกัน
ผมบอกท่านผู้ชมเลยว่าที่นี่เนี่ยนะถ้าท่านไป ผมพูดคำนี้แล้วกันว่าไม่กินถือว่าผิดสุดๆมันอร่อยมาก
ครับ โอ้
จริง
ๆเด็ดสุดๆ
นี่
ครับ
แต่สุกี้เขาอ่าคุณณวัฒน์
ๆอร่อยมาก
ไม่ผมอยากจะบอกเลยตั้งแต่คำแรกเข้าไป
เออเออ อืม
เวลารสชาติมันกลมกล่อมแล้วมันใช่เนี่ย
เออ
น้ำลายเราจะออกเต็มสองกระพุ้งแก้มเลย
เอ อ
แล้วเวลากินแล้วจริงๆไม่ได้ไม่ไม่ได้ว่าน่ากลัวนะกินแล้วขนมันจะลุก
ใช่ใช่
เออ
นิดๆมีความรู้สึกว่าโอ้โหขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ย
เออมันอร่อยขนาดนี้เลยเหรอ
ขนาดนี้เลยเหรออืม
อร่อยมาก
น้ำอร่อยนะอร่อยสุดเลยน้ำ
แล้วตัวเส้นวุ้นเส้นที่คุณป้าผัดนะครับ มันกำลังพอดีเลยคุณผู้ชมแล้วมันแล้วมันอมน้ำซุกี้วันนี้ผมกินแบบมีน้ำนะ
เนี่ย
นี่หรือคนที่ทำกับข้าวไม่เป็น
มันจะอม
หมูเต้คือผ่านไอ้ไอ้สุกี้ผ่านแล้ว ดูหมูเต้นิดนึง
อือหือ
อืม
อร่อยจริงๆ
น้ำน้ำน้ำจิ้มของแกดีในลักษณะหนึ่งนะครับก็คือรสเปรี้ยวหอมตามมาหวานนิดๆไม่แบบไม่จัดจนเกินเหตุอ่ะ
คุณป้าบอกว่าน้ำจิ้มไม่ผ่านความร้อนเลย
ไม่จัดจนเกินเหตุ
คุณณวัฒน์พูดถูกสุดๆน้ำสุกี้เนี่ยจำไว้เลยนะฮะใครจะทำขายก็ตามเค็มไม่ได้นะฮะ
อ่า
อืม
ใช่
ห้ามมีเค็มโผล่มานะ
เขากินน้ำกันตายเลย
จะเปรี้ยวจะหวานก็ตั้งแต่ห้ามมีเค็มโผล่มานะฮะ
นะ
อืม
อืม
อืมอร่อยมาก
แล้วก็สุกี้ถ้าขายดีก็ต้องขายคู่กับหมูสะเต๊ะ
นะ
อาลองอาลอง
หมูสะเต๊ะอาลอง
อืม
น้ำตะเตะเขาไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนด้วยเป็น
เนี่ยราย
อุเอกอุเอกอา
รายการของเราดีทุกอย่างเลยนะยกเว้นอย่างเดียวฮะ
ฮะ ทำไมฮะ
เวทีมันแคบมากเลยเวลารับประทาน
อือหือ
อาดูดิ
<laughs> เข้าไม่ถึงครับคุณผู้ชมดูดิเนี่ย
อือ อร่อยจริงๆครับ
คือมันไม่เหมือนใครอ่ะ
อืม เดี๋ยวนี้ว่างป่ะ
อืม โอ้ย
ว่า
วัน
มาจริงนะ
ศุกร์นี้ไปปราจีนไหม
แต่
ฮะ อืม
โอ้ทางนี้ก็ได้อ่ะท่านผู้ชม
ไปปราจีนบุรีเถอะ อือหือไปปราจีนบุรีเถอะ ไปปราจีนเถอะ ทำไมแย่ขนาดนั้นเลย แย่ขนาดนั้นเลย
โอ้ย
หืม
ไม่ร้องได้ไหม
น้ำจิ้ม น้ำจิ้มจะเข้าจมูกเอาอ่ะ
ทำไมอ่ะ จริงว่าน้ำจิ้ม
จริงครับหัวเราะเพลง <laughs> กับหยุดไม่ทัน
โอ้โห ท่านผู้ชมอย่าพลาดเด็ดขาดนะของคุณป้าแกอร่อยจริงพักสักครู่เพราะสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกันช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
ครับ
เกี๊ยมฉ่ายซี่โครงหมูอ่อนครับ
นี่ ผมบอกได้คำเดียวว่าอร่อยสุดๆ
ไม่อร่อยจ้ะ
เดี๋ยวเข้ามา
จะให้ได้น้ำมะนาวเยอะทำไงรู้ไหมฮะ
ฮะ
ไม่ใช่ ก็อยากได้น้ำเยอะก็ซื้อเยอะๆสิครับผม
ถ้า ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
มากกว่า
ครับ
Hello YouTube
ครับผม ห้า
สวัสดีครับ
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
YouTube
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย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 
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืมอย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
เออไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับ
อ่า
ครับ
ติดตามเราได้ทาง YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากกูครับผมหนึ่งสองสาม
เออ เออ
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
อักอักนี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก Subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมาโดนมา
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
Subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
เออ
ตามกันแล้วกัน